เด็กน้อยเสียงดีมากๆ แล้วก็กำลังดังมากๆในโลก TikTok นะฮะ
นี่ เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาว TikTok คนใหม่
ถูกถ้าหากว่าคุณพิมพ์นะฮะคำว่าน้องเบอร์ดี้ปุ๊บน้องจะขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ นี่
ร้องเพลงฝรั่งคุณเอ้ยทานโทษสำเนียงได้หมดเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดแล้วเสียงใสมากๆนะฮะเดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะฮะตอนนี้พร้อมแล้วน้องเบอร์ดี้เด็กชายนพรุตกฤษฎีนะครับ
อา ครับ ครับผมอยู่กับคุณครูนะฮะคุณภูมิแล้วก็
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครูป้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นคุณครูของน้องที่นั่งอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
ข้างๆน้องนะฮะ
คุณครูครับน้องเบอร์ดี้ครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนค่ะ
โอเคเริ่มก่อนเลยตอนนี้น้องเบอร์ดี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไร
อา ครับผม
ก็เรียนโรงเรียนอยู่ที่อนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมครับจังหวัดนครสวรรค์
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับลูก
อ๋อ
อายุ11ค่ะ
อ๋ออายุ 11 แล้ว
อายุ 11เนาะ ข้างหลังนั่นชื่อวงหรือเปล่าปฐมวาไรตี้อ่ะ
ใช่ค่ะชื่อ
อัน
อ๋อประถมวา
วง
นี้โลโก้ครับโลโก้ปฐมวาไรตี้แบนด์ครับแบรนด์ของเรา
ไรตี้แบนด์เนี่ยเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
ผมได้เห็นใน TikTok เนี่ยคลิปของน้องร้องเพลงเนี่ยจะมาจากของครูภูมิป่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครูภูมิเป็นคนลงแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้อๆ
ตอนที่ลงตอนแรกเลยเนี่ยครูคาดหวังไหมว่าแบบ feedback จะแบบรุนแรงขนาดนี้
ก็เห็นแววน้องแล้วก็คิดว่าอยากจะให้แบบ คาดหวังก็คาดหวังอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถึงขนาดนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เอาจริงๆคือน้องเนี่ยเป็นนักร้องของโรงเรียนหรือว่ายังไงฮะคือหรือว่าครูภูมิไปเห็นแววได้ยังไงว่าน้องเบอร์ดี้เนี่ยร้องเพลงได้ดี
ก็น้องเบอร์ดี้เป็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่ป .3 นะครับป .3 คือน้องเบอร์ดี้เนี่ยนั่งเรียนศิลปะอยู่ดีเขาร้องเพลงขึ้นมาผมก็นั่งอยู่ข้างๆเอ้าทำไมเสียงดีอยู่ดีร้องเพลงขึ้นมาก็เลย
อาครับ อา เออ เออๆ
อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาหาครูผมก็เลยเนี่ยครับมาอัดเพลงนี้เลยวานิลา
อ๋อเหรออันนี้เป็นคลิปแรกเป็นคลิปแรกที่
คลิป
ใช่ค่ะ
เริ่มทำด้วยกัน อันนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
นี่คือนานหรือยังครับ
3 ปี
3ปีแล้ว
2 2-3 ปีครับใช่ครับ
น้องเบอร์ดี้ครับพอกระแสตอบรับแบบว่าคนชอบเรามากๆเลยเนี่ยเรารู้สึกยังไงอะลูก
เออ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีคนเข้ามาดูเยอะมากรู้สึกตื่นเต้นมากตอนนั้นคาดหวังไว้เหมือนกันค่ะว่าจะ คนดูเยอะไหมวันแรก 1 ล้านวันที่สอง2
ครับ
ล้านค่ะตื่นดีใจมากค่ะ
เออ เยอะนะ
ตอนนี้เริ่มมีแบบมีเม้นต์แบบขอเพลงมั้งยัง
ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหมเออโอ้แล้วอย่างงี้3ปีที่เราลงคลิปมาจนตอนนี้เนี่ยจริงๆจะบอกเป็นดาว
เหรอโอ้เยอะเลยอ่ะ
TikTok ก็พูดได้แล้วล่ะเพราะว่าแฟนคลับก็น่าจะเยอะแล้วมันเป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้เปลี่ยนแปลงไหมเวลาไปเดินข้างนอกมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปมีคนจำเราได้ไหมครับ
ครับ
มีคนจำได้อย่างเช่น เพื่อนเพื่อนที่อยู่โรงเรียนพวกน้องๆอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะแบบ
เออ
พี่เบอร์ดี้สวัสดีค่ะพี่เบอร์ดี้นักร้องดาว TikTok อะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเป็นดาว TikTok ไปแล้ว
ครูตอนนี้เนี่ยคือครูภูมิก็ดูแลเรื่องของดนตรีใช่ไหมฮะเล่นดนตรีให้กับน้องเบอร์ดี้ร้องนะครับแล้วครูป้อล่ะฮะครูป้อดูแลส่วนไหนครับ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการแสดงครับ
ครับ
ก็คือน้องเบอร์ดี้ครับก็เริ่มแรกก็ร้องเพลงเนี่ยแหละครับคราวนี้ผมเห็นแววว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการแสดง
ครับ
ผมก็เลยจับน้องนะครับไปเล่นหนังสั้นนะครับไปทำคลิปวิดีโอที่ช่องของผมนะครับช่องครูป้อครับก็
อา อ๋อ
มีคนดูก็70กว่า700กว่าล้านไม่ให้7 ล้านกว่านะครับ
7 ล้าน
บางคลิป
โอ้
กว่า
ก็ 2ครั
โห
โอ้โฮ
บบาง คลิปก็2 ล้านกว่าวิวครับ3 ล้านกว่าวิว
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับผม
มีทั้งช่องครูภูมิครูป้อ
ใช่ครับ
แล้วเบอร์ดี้มีช่องตัวเองยังลูก
ยังเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> เอาเมื่อไหร่มีช่องของตัวเองอ่ะ
นี่ ขนาดไปอยู่แค่ข้อช่องของครูภูมิกับครูป้อนี่คือยังมีคนเป็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลย
เออ นั่นน่ะสิเมื่อไหร่มีช่องตัวเองอะลูก
มีแล้วไหมเหรอ TikTok
อ๋อใช่ค่ะ TikTok มีแล้ว
มีย่าง TikTok มีแล้ว
มีแล้ว
ค่ะ
อ๋อมีแล้วเนาะ
อ๋อมี TikTok ของตัวเองแล้ว
อ๋อคนก็ไปตามได้เหมือนกันใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
เออตอน
แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับช่องประถมวาไรตี้ช่องนี้ก็จะเป็นรวมความสามารถของเด็กๆของโรงเรียนอนุบาลหนองบัวทุกอย่างครับแล้วก็อำเภอหนองบัวทุกอย่างอยู่ในช่องนี้ด้วยครับ
อ๋อ นี่ตามกันได้
แสดงว่าประถมวาไรตี้นี่คือเป็นเด็กๆเล่นดนตรีกันเองเหรอครับคุณครู
จะเป็นทั้งกิจกรรมเล่นดนตรีแล้วก็มีแสดงหนังแล้วก็กิจกรรมของโรงเรียนหลายๆอย่างครับก็จะมีถ่ายวิดีโอเอามาลงเช่นแสดงละครหนังสั้นแล้วก็เล่นดนตรีด้วยครับ
อ๋อเป็นความสามารถของน้องๆที่โรงเรียนนี้
อ๋อ
ใช่
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือประถมวาไรตี้ไปติดตามกันได้ทั้งใน
ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม
ครับ
แต่พูดถึงน้องเบอร์ดี้คือตอนนี้มีทั้งครูภูมิแล้วครูป้อคอยผลักดันคือ ตอนนี้จากมุมมองของคุณครูคิดว่าจะผลักน้องไปจนถึงเบอร์ไหนคือหมายถึงว่าจะช่วยกันไปจนถึงได้เป็นนักร้องมืออาชีพนักแสดงมืออาชีพหรือว่ายังไงฮะ
ก็ จริงๆแล้วนะครับอย่างตัวผมเนี่ยผม ตอนแรกอยากเป็นศิลปินแต่นี้ปุ๊บผมคิดว่าถ้าเราเป็นศิลปินเราอาจจะเป็นศิลปินได้แค่คนเดียวถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราเป็นครูเราสามารถปั้นศิลปินได้เป็นร้อยเป็นพันเพราะฉะนั้นความคาดหวังของผมก็คืออยากจะให้น้องบอดี้เนี่ยได้เป็นศิลปินตามที่ผมคาดหวังตั้งใจไว้ครับ
ครับ อา อา
น้องเบอร์ดี้ครับรู้สึกยังไงที่คุณครูเขามองเห็นความสามารถของเราแล้วก็จะผลักดันเราให้แบบขึ้นไปสู่ดวงดาวอ่ะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่คุณครูทั้งสองท่านได้สนับสนุนหนูหนูรู้สึก ภูมิใจตัวเองมากค่ะ
ครับ
เอาแล้วตอนนี้น้องเบอร์ดี้ความฝันเลยจริงๆอยากเป็นนักร้องหรือว่านักแสดงมากกว่ากันตอนนี้แต่จริงๆคือ
ก็
ความสามารถที่เห็นนี่คือก็น่าจะเป็นได้ทั้งสองแล้วนะ
เออ
อา
เออ
ไม่เป็นไร
ก็อยากจะ ไปทั้งสองทางเลยค่ะเพราะว่ามันดีไปหมดเลยนักร้องด้วยก็ดีนักแสดงด้วยก็ดีค่ะ
อืม
ชอบอะแหละเนาะชอบคุณครูฮะน้องเบอร์ดี้เนี่ยโอเคเรารู้แล้วว่ามีความสามารถในการแสดงแล้วก็ร้องเพลงนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เอ อ
ชีวิตปกติของเขาเนี่ยเขาเป็นวัยซนเหมือนเด็กๆทั่วไปไหมเป็นยังไงบ้างปกติแล้วซนหรือเปล่า
ของคุณพ่ออะไร
อย่าให้พูดเลยครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่กับผมครับผมก็ดูแลใส่ชั้นป.5 ครับ ก็อย่างนี้แหละครับดื้อครับซนครับตามปกติของเด็กครับ
ตามภาษาเด็กปกติตามช่วงวัยของเขา
นะ ครับผมแต่
ไอเราก็ฟังว่าอย่าพูดเลยครับ
เขาดีอย่างหนึ่ง ครับเขามีความรับผิดชอบครับ
แต่
อา
สิ่งที่เขามีนะฮะแล้วก็เขาเป็นเด็กดีครับแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนตลอดนี่คือสิ่งที่เขามีครับ
อืม
ก็ส่วนตามวัยเนาะ
อา
ครับผมซนตามวัยครับปกติครับ
ไม่ได้ดื้อมาก
ก็ในระดับหนึ่งเลยครับ
อา
อ้าว
ไม่ได้ดื้อมากในระดับหนึ่งเออ
ไหนบอกว่าไม่อยากจะเล่าไงครู
ไม่อยากจะเล่าครับไม่อยาก
<laughs>
เผาตะเกียบ
จะเผาตรงนี้ครับ
ไม่อยากจะเผา
ถ้าพูดถึงในวงเนี่ยฮะน้องเบอร์ดี้นี่ถือว่าเป็นหัวโจกแล้วยังครู
ในหัวโจกยังมีอีกหลายคนนะครับ
ยังมีอีก
มีแสบกว่านี้นะ
น้องเคสเองนะครับน้องเอนะครับน้องเอไม่หมดดีนี่เราก็ช่วยกันปั้นขึ้นมานะครับ
ครับ เออ เพราะจริงๆในปฐมวาไรตี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่องที่คือมีน้องๆจากโรงเรียนนี้หลายคนนะฮะที่เป็นทั้งนักดนตรีด้วยแล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมด้วย
ครับ ครับ
แล้วคือต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยหรือว่าช่องเนี้ยก็คือรวมดาวของโรงเรียนนี่แหละ
เออ
แสดงว่านอกจากน้องเบอร์ดี้แล้วก็มีอีก
มีอีก
ครับผมมีอีกครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีปั้นคนต่อไปน่าจะเป็นใครต่อจากเบอร์ดี้อะคุณครู
อันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ก็ลังเลอยู่ครับเล็งอยู่
อ๋อยังไม่รู้
เลงอยู่
เบอร์ดี้ก็ยังไม่รู้นะ
เล็งอยู่เนาะ
คุณครูแต่งเพลงให้
เอาเบอร์ดี้ก่อนตอนนี้เบอร์ดี้ก่อนครับ
เอาไปที่ไปให้สุดก่อนเอาไปให้สุดก่อน
เอาเบอร์ดี้ก่อน
อ๋อเอาเบอร์ดี้ให้สุดก่อน
อ๋อเอาเบอร์ดี้ให้สุดก่อน
คุณครูแต่งเพลงให้เบอร์ดี้ร้องด้วยเหรอครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีมิวสิกวิดีโอด้วย
เป็นชื่อว่าเพลง ใช่
ใช่ครับ
คิดถึงแต่เธอ
เหรอพอจะร้องโชว์ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อ ครับผม
อ๋อได้ค่ะ
อ่า
ครับ
เช้าวันจันทร์ฉันก็นั่งมองเมื่อทุกวันคืนคิดถึงก็เพียงแต่หน้างามๆฉันก็รำพึงแต่ใบหน้าเธอ นี่ค่ะ
เฮ้ย
ร้องไปเรื่อยๆลูกร้องไปเรื่อยๆไหนๆก็ได้โปรโมทแล้ว
เออเอ้ยไม่เนี่ยแล้วเขาน้องเขามี MV แล้วด้วยแล้ว
วันอังคาร
โอ้
ฉันก็
เอาท่อนฮุกเลยท่อนฮุก
ลืม เนื้อค่ะ
ท่อนฮุกเลยลูก
เนื้อ
ท่อนฮุกเลยวันอาทิตย์เลย ไหนท่อนฮุกร้องว่ายังไงเพลงนี้
นั่นแหละ
จำได้ไหมท่อนฮุก
สนุก
ท่อนฮุก ถ้าถามว่าฉันนั้นจะรักเธอมากน้อยสักแค่ไหนตอบได้ทันใดเม็ดทรายทั้งโลกมันยังดูน้อยกว่า
เออ
ถ้าถามว่าฉันนั้นจะรักเธอให้เท่ากับท้องฟ้าตอบไปเลยว่าท้องฟ้าแค่นี้มันยังดูน้อยไปถ้าฉัน
ต้องขอมีไปแล้วเนี่ย
ไปนานๆแล้วเธอจะเบื่อไหม
<laughs> มีจังหวะนึกเนื้อด้วยอ่ะ
อ่าอ่า
ไม่ได้ร้องนานครับไม่ได้ร้องนาน
ใช่ค่ะเพลง
3 ปี
เอ้ยแต่ว่าโดย
นี้เป็นเพลง
2 ปีจะ3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะเพลงนี้เหมือนเป็นเพลงที่ หลังจากได้ cover เพลงคนอื่นๆแล้วก็มีเพลงแต่งขึ้นมาตอนป
ครับ
.3 ค่ะด้วยความที่มันนานมากแล้ว
อ๋อก็ลืมเนื้อไปบ้าง
จำเนื้อเลยก็
อ๋อไม่
อ๋อ
ลืม
เป็นไร
เพราะว่าเราอาจจะร้องหลายเพลงอะนะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วฟังเสียงน้องอะพื้นฐานเสียงน้องดีนะ
เพลงน่ารักดีอ่ะชอบ
เออ
ส่วนตัว
MV นี่น่ารักมากเลยครับ
อะไรนะครับ
รวมดาวเลยครับอันนี้รวมดาว
อ๋อ
ได้แต่ส่วนตัวผมชอบตอนน้องร้องเพลงฝรั่งนะ
เออ
ครับ
น้องแบบเสียงใสมากเลยอ่ะ
อืม ร้องใช่
มันมีเพลงไหนพอจะร้องได้ไม่เกิน7โน้ตไหมลูก
เออเพราะกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะ
ขอ
ครับ ไหนลองโชว์ทีนิดนึงเอาแค่
โอเคค่ะ
6โน้ตพอนะ
Well, I still remember how
พอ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 
เดี๋ยว
เห็นลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์ได้
น้องบอก ยังไม่ถึงไหนเลยแต่ว่าโดยเนื้อเสียงอะโอเค
ไม่ถูก
อย่างนี้แสดงว่าน้องอะก็คือมีความสามารถคือร้องได้ไทยก็ได้เพราะ
ใช่
สากลก็เพราะด้วยเหมือนกัน
เบอร์ดี้ลูกเบอร์ดี้ใช้วิธีไหนในการจำเพลงภาษาอังกฤษนะครับ
ก็ เราฝึกร้องตามค่ะแล้วเราก็ลองร้องจำดูลองปิดเราลองไม่ดูเนื้อแล้วลองร้องตามก็ ร้องได้ค่ะ
ใช้จำคำเอาอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เก่งจัง
ตามค่ะเอาค่ะ
ไม่ได้เขียนเป็นคาราโอเกะภาษาไทยอย่างนี้ใช่ไหม
บางครั้งก็มี
เออเก่งเก่งเก่งมาก
แล้วมีศิลปินคนไหนนักร้องคนไหนที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าคนที่แบบเฮ้ยคนนี้ไอดอลหนูไอดอลไอคอนหรือชอบมีไหมฮะ ของเบอร์ดี้
คนที่เป็นไอดอลสำหรับหนูเลยก็ PRI4E ค่ะ
อ๋อ 4EVE
ไอโฟอีฟนะฮะ
เออเออเออก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะ
ครับผม
เออโอเคน่ารักมากๆเลยคุณครูฮะเดี๋ยวอนาคตเราน่าจะได้เห็นคอนเทนต์อะไรของวงประถมวาไรตี้บ้างครับ
ครับผม
ก็จะมีอะไรเรื่อยๆต่อไป
ก็ต่อไปก็จะมีหนังสั้นนะครับมีกิจกรรมอาจจะมีการร้องเพลงนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันในช่วงศิลปหัตถกรรมนี่แหละนะครับนักเรียนของเราเนี่ยกำลังจะส่งเข้าแข่งขันในศิลปหัตถกรรมนะครับอาจจะไปถึงระดับภาคระดับชาติก็อาจจะเป็นไปได้ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องเราปฐมวาไรตี้ด้วยกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะทำคลิปตอนที่น้องไปแข่งศิลปหัตถกรรมด้วยนะครับก็รอติด
อ่าใช่ใช่ใช่
จะเริ่มแข่งเมื่อไหร่ฮะวันไหนเอ่ยจะได้ตามกันถูก
จะได้รอติดตามดูกัน
ก็ จะแข่งรอบกลุ่มนะครับประมาณวันที่3ที่4นี้นะครับแล้วก็ไปแข่งระดับเขตนะครับน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ไประดับภาคประมาณเดือนธันวามกราครับ
ครับ อ๋อ โอ้
ตามกันอย่างต่อเนื่อง
ถ้าไปได้นะครับไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า
แต่ว่าเป็นกำลังใจให้นะฮะให้ทั้งคือทั้งปฐมวาไรตี้ครูภูมิครูป้อแล้วก็น้องเบอร์ดี้ด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆเห็นแววว่าจริงๆก็ทั้งครูแล้วก็ศิษย์ก็
ครับ
ครับ
ช่วยกันผลักดันกันมาด้วยกันนะฮะ
เออ เอาหน้าเด็กมีพรสวรรค์เนอะเราต้องดันไปให้สุดนะครูนะ
ครับ
ครับขอบคุณมากทั้ง3คนขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้ง3ท่านนะฮะขอบคุณครับไปติดตามการปฐม
ค่ะ
ครับ
วาไรตี้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมโอ้น่ารักก็เป็นน้องๆรุ่นใหม่นะฮะที่มีความสามารถซึ่งจริงๆเด็กยุคนี้เกิดมากับอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมรู้สึกว่าดีนะนอกจากจะเป็นคือสิ่งที่
ครับ ใช่ ได้โชว์ความสามารถ
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ยังมีช่องทางที่สามารถแบบว่าแสดงความสามารถได้
ครับเอาคุณผู้ชมลองไปตามดูนะใน
นะ
TikTok นะที่ผมบอกพิมพ์คำว่าน้องเบอร์ดี้ปุ๊บคุณจะเจอน้องขึ้นมาเลยร้องเพลงฝรั่งอย่างนี้เสียงใสมากความสามารถดีมาก
ครับผม ครับผม นี่ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ยินแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ
สนับสนุนเด็กแล้วกันเนาะ
อ่ะ